รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดปทุมธานี คลื่นคนบุญร่วมพิธีอาบน้ำมนต์เสาห้าแห่งกระทิง หลายปีจึงเกิดขึ้นหนึ่งครั้งเพื่อเป็นสิริมงคลในวันสงกรานต์ วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดตะพัง ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี วัดตะพัง จัดพิธีอาบน้ำมนต์เสาห้าให้กับศิษยานุศิษย์เพื่อเป็นสิริมงคล มีพระครูขันติธรรมรัตน์เจ้าวาดวัดตะพังเจ้าพิธี ส่วนบรรยากาศพิธีอาบน้ำมนต์เสาห้าเมื่อเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.มีคณะศิษยานุศิษย์ทั้งใกล้และไกลต่างทยอยมาที่วัดตะพังซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน และต่อมาเมื่อเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ น.พระครูขันติธรรมรัตน์เจ้าวาดวัดตะพังเจ้าพิธี สวดคาถาทำน้ำมนต์เสาห้าแห่งกระทิง วันดีนักแรซึ่งเป็นวันดีขึ้นห้าค่ำเดือนห้าปีมะโรงเขาเรียกกันว่าเสาห้า เป็นฤกษ์ดีวันเสาร์ ไม่ใช่จะมีเกิดขึ้นบ่อยครั้งเพราะต้องรอ ให้วันขึ้นห้าค่ำ ขึ้นห้าตามปฏิทินไทย ตรงกับวันเสาร์เท่านั้น ซึ่งเป็นวันที่เกิดขึ้นได้ยากหลายปีจึงจะเกิดขึ้นหนึ่งครั้ง ต่อมาพิธีเริ่มอาบน้ำมนต์เสาห้า เสาห้าวันแรง เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ตามโบราณกาลในการอาบน้ำมนต์ ใต้แสงจันทร์เพื่อเรียกเมตตามหานิยมได้ฤกษ์เสาห้าส่วนมากก็สามารถทำพิธี ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายให้แคล้วคลาดปลอดภัย การอาบน้ำมนต์เสาห้าในครั้งนี้เพื่อเป็นสิริมงคล เสริมบารมีค้าขายร่ำรวย และเป็นสิริมงคลในวันสงกรานต์ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายพานุพลสุขสว่างอายุ หกสิบสอง ปี ชาวตำบลกระแชง ที่ไปอาบน้ำมนต์เสาห้ากล่าวเสริมว่า วันนี้ได้นำครอบครัว มาอาบน้ำมนต์เสาห้าซึ่งเป็นวันดี แห่งกระทิงดีนักแลซึ่งหลายปีจึงจะเกิดขึ้นหนึ่งครั้ง วันนี้มาอาบน้ำเพื่อเป็นสิริมงคล ในวันปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์ ต้องขอขอบพระคุณท่านพระครูขันติธรรมรัตน์เจ้าวาดวัดตะพังที่จะได้จัดพิธีดีๆอย่างนี้ให้กับศิษยานุศิษย์พี่น้องประชาชน ได้อาบน้ำมนต์เสาห้ากัน ซึ่งหลายปีจะเกิดขึ้นมาหนึ่งครั้ง ส่วนวัดตะพัง ติดกับถนนใหญ่ถนนสามสี่เจ็ด ตั้งอยู่หมู่ห้า ตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีหาง่าย สารัตน์แก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี